โอเค สวัสดีครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามทางช่องแท่งทองออนไลน์ของเราโดยเสมอมา ตอนนี้นะครับเป็นตอนที่หกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกท่านมาดูเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับ Shopee สมมุติว่าถ้าวันนึงเกิดขายสินค้าไปแล้วเนี่ย มีปัญหาจะทำอย่างไรบ้าง ปัญหาในที่นี้คือปัญหาอะไรบ้าง เช่น ลูกค้าไม่ได้รับสินค้า หรือว่าเรายังไม่ได้ยอดเงินสินค้า เราส่งของไปผิด ส่งของไม่ถูกต้องตามที่อยู่ ไม่ว่าปัญหาอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นนะครับ เราจะสามารถติดต่อกับ Shopee ได้อย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองคือถ้าเกิดว่าในการติดต่อเนี่ย ข้อมูลอะไรบ้างที่เราต้องรู้ก่อนการติดต่อนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพามาดูกันเนาะ สั้นๆ แป๊บเดียวใช้เวลาไม่นานไม่ถึงห้านาทีนะครับ ก่อนอื่นเลยเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้น จำเป็นที่จะต้องรู้สองขั้นตอนหลักๆ คือขั้นตอนแรกสินค้านั้นนะครับ สินค้านั้นจะต้องถูกจัดส่งออกไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สินค้าต้องถูกจัดส่งออกไปแล้วอย่างน้อย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จึงจะสามารถแจ้งปัญหาเหล่านั้นเข้ามากับ Shopee ได้นะครับ การแจ้งปัญหา สามารถแจ้งมาได้ที่บริเวณนี้นะครับ เข้ามาที่หน้าของการทำการขายมาที่หน้าช่วยเหลือนะครับ อ่า หน้าช่วยเหลือ หลังจากที่มาที่หน้าช่วยเหลือแล้วนะครับ จะสามารถติดต่อ ถ้าเราสมมติว่าถ้าเราใช้แพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มนี้ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ เราจะติดต่อได้ผ่านทางอีเมล แล้วก็ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้สมาร์ทโฟน โทรศัพท์มือถือ ใช้ iPhone Android อะไรก็แล้วแต่ เราจะสามารถติดต่อ Shopee ผ่านแชทออนไลน์ได้นะครับ แชทออนไลน์ได้ ตรงซึ่งเรา ซึ่งใน ใน ในหน้าของการศูนย์ช่วยเหลือเนี่ย จะมีคำว่าแชทกับเรา ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตอบคำถามตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการให้การทำงานเลยนะครับ มันก็เมื่อลูกค้าแชทเข้าไปแล้วเราตั้งคำถามกับเขา ก็จะสามารถที่เขาก็จะสามารถให้ข้อมูลในการช่วยเหลือได้ แต่ทีนี้ สิ่งที่ต้องเตรียมหลักๆเลยนอกจากการส่งสินค้าไปแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว ต้องเตรียมก็คือเลขคำสั่งซื้อนะครับ ต้องเตรียมไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราจะกรอกเข้าไปเนี่ย เราไม่สามารถที่จะพักหน้าจอมาค้นหาเลขคำสั่งซื้อได้ มันค้นก่อนเลย ก่อนที่จะมีการติดต่อเขาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเลขคำสั่งซื้อคืออะไรอยู่ที่ไหนเนาะ ตัวอย่างเช่น อ่า โอเค อันนี้คือสินค้าที่ลูกค้าที่ร้านแท่งทองช็อปของผมเนี่ยสั่งเข้ามานะครับ ก็เนี่ยครับ หมายเลขคำสั่งซื้อมันก็คือหมายเลขนี้ อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นตัวที่เขาจะคอยดูว่า อ่า ติดตามจากหมายเลขคำ คำสั่งซื้อว่าตอนนี้สินค้าไปถึงไหนแล้ว มีลักษณะอย่างไรนู่นนี่นั่นประมาณนี้ครับ ก็จะได้เขาจะได้แก้ไขได้ถูก มันเนี่ย หลักการง่ายๆ หนึ่ง ส่งสินค้าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ใช้หมายเลขคำสั่งซื้อนะครับ ทีนี้ความหมายของมันก็คือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเขาจะส่งข้อมูลเหล่านี้ผ่านกลับมาหาเรา กลับมาหาเราให้เรากรอกข้อความต่างๆ ผ่าน Google Form ที่เขาให้มานะว่าปัญหาของท่านคืออะไร รหัสคำสั่งซื้อคืออะไร สิ่งที่ต้องการแก้ไขคืออะไรเนี่ยครับ เราก็จะส่งเมลกลับไปหาเขา เขาก็จะใช้เวลาในการตรวจสอบสักพัก แล้วทุกอย่างก็จะเคลียร์นะครับ ให้ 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 ให้เราผู้ขายให้เรียบร้อย แล้วก็ลูกค้าก็สบายใจได้ มันก็แป๊บเดียวไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ ถ้าเกิดปัญหาอย่างนั้นจริงๆ อ่า อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของถ้าเกิดว่ามีปัญหากับการขายกับ Shopee ต้องเตรียมอย่างไรบ้าง ก็เป็นเบื้องต้นนะครับ ก็วันนี้สั้นๆครับ ใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ก็สามารถแก้ปัญหากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นได้แล้ว มัน Shopee เนี่ย ตอนนี้เรามีตอนที่นำพาทุกท่านทำงานอยู่กับมันเนี่ย อีกประมาณ สองถึงสาม ตอนเท่านั้นนะครับ แล้วเราก็จะข้ามไปสู่บทใหม่ที่เปลี่ยนแพลตฟอร์มใหม่และในการที่มีการค้าขายทางออนไลน์นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นอย่างใดก็ตามเนี่ย ต้อง ต้องขอบอกว่า ทางร้านเองนะครับ ถ้าเผื่อมีลูกค้าท่านใดหรือว่าท่านที่กำลังติดตามช่องของเราอยู่เนี่ย สนใจสินค้าตัวหนึ่งเป็นหนังสือเกี่ยวกับการขาย Shopee นะครับ ก็ขายดีเหมือนกัน แต่ว่าหนังสือเนี่ยเราเราจำหน่ายเป็น e-books นะครับ e-books ไม่ได้ไม่ได้ทำเป็นรูปเล่มนะครับ ก็เนี่ยครับมีหลายมีมีหลายหลายเล่มเลย แต่ก็เรื่องของตัวนี้ก็มีตัวหนึ่งที่เผื่อลูกค้าสนใจลองรายละเอียดต่างๆ ลองเอาไปดู เรารวบรวมไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณ หนึ่งร้อยสิบหก หน้าราวๆเนี้ยครับ รายละเอียดก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การขายจนถึงปิดการขาย รวมไปถึงเกริ่นเรื่องของการ เอ่อทำเว็บไซต์เป็นของตัวเองด้วยเล็กน้อยประมาณนี้ครับ ก็จะมีเทคนิคต่างๆที่แนวคิดทางการทำธุรกิจด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับ เผื่อสนใจก็ลองแวะมาดูราคาก็เบาๆนะครับ สบายๆ สองสาม วันก็ e-books อยู่ในมือท่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้แท่งทองออนไลน์ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามอย่างสม่ำเสมอมาเช่นเดิมนะครับ อยากให้แชร์ประสบการณ์ อยากเล่าอะไรกันปรึกษาอะไรกันสามารถทักทายแล้วก็พูดคุยกันมาได้ตลอดเลย ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเช่นเดียวนะครับ ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ